กูระเบื่อจริงๆไอ้เหี้ยพวกปั๊ม dislike ควยเลยเนี่ยไอ้สัตว์ กูอยากจะบอกก่อนเลยนะเว้ย มันไม่ได้แสดงว่าเพลงมึงเจ๋งกว่าเลยเหี้ยอะไรกว่าเลยนะเว้ยกูจะบอกอะไรให้ โคตรกระจอกเลย กูบอกเลยทำแค่นี้มึงอย่าทำเลยสัตว์เอาเวลาไปขายส้มตำดีกว่าจริงๆมึงเชื่อกูรุ่งรุ่งแต่ทางแรปแม่งไม่รุ่งไอ้สัตว์แม่งวูบ เยอะเยอะแรปแม่งโคตรกระจอกมึงคิดยังไงมันทำเพลงมโนว่าเขาจ้างกูมาแต่ความเป็นจริงกูทำเองก็เพลงของมึงที่คนเขาบอกว่าคำมึงคมจังกูไม่ได้แปลกใจเพราะคนคนนั้นเขาใช้รูตูดฟังมึงแรปสู้กูไม่ได้เหี้ยแล้วทำเป็นหาเพื่อนทำเป็นกบเกิดแล้วตอแหลว่ามึงนั้นสูสีพวกมึงทั้งหมดทั้งมวลมันมีค่าแค่เพียงแค่ใต้สะดือแม้จะมาลุมกูสักสิบคนกูบอกไว้ก่อนยังไม่ขนามือถ้ามึงคิดจะอยู่รวมกันเป็นพวกสวะไอ้สัตว์กูอยากจะบอกให้มึงเอาเวลาที่มึงเป็นสวะไปทำคุณงามความดีซะไอ้พวกเหี้ย ยกโลกชิบหายควย ในความเป็นจริงมึงแค่กระจอกที่พวกมึงสู้ลูกซองไม่ได้แต่ยังจะโง่เอาเกินไปบวกกับซองไอ้เหี้ยมึงอย่างควายสมองพวกมึงมันมีค่าแม่งเท่ากับควายคิดแพ้แล้วร้องแต่เสือกไม่พอทำเพลงโง่ๆมา diss แม่งควายคิดไหนอายถึงนั่นทำตัวสแลนไปวันวันก็อยากจะเด่นอยากจะดังแต่เสือกไม่มีปัญญาคิดคำไปจดจำคำคนอื่นเขามาร้องมั่วไปหมดก็อย่างว่าแหละนะคำของมึงมีค่าแค่ลมสดว่ามันต่ำฉันมึงคิดยังไงจะมาทำ flip flow มึงโชว์ควายมึงตายฟรีตั้งแต่มึงยังไม่ทันโตก็รู้กันดีเขาอยู่นิ่งๆ but the big นะ the real แต่เอราวันมันเด็กเสี่ยวแต่ดูมันเด็กจะอยากเฟี้ยวมึงควรจะจดจำรามมึงกลางจริงมึงทำเพลง diss ขึ้นมาก็เท่ากับว่าไม่ได้ฆ่าตัวตายเอราวันมึงควร stop กูแค่อยากจะบอกว่าแรปทั้งหมดทั้งมวลของมึงมันมีค่าก็เพียงแค่ส้นตีนเป็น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 แค่ส้นตีนแรปทั้งหมดทั้งมวลของมึงมันมีค่าแค่ส้นตีน
ไอ้พวกกระจอกกระจอก
ไอคนที่มีสมองเขารู้ดีว่าเพลงกูแดกคะแนนขาดแต่รับสวะอย่างมึงต้องพึ่งพวกแม่งโคตรกระจอกอย่าได้คิดสงสัยว่าทำไมมึงด่ากูแล้วมึงไม่สนุกปากมึงควรกลับไปฝึกมาใหม่เพราะแรปของมึงมันดังกระโปงเดือเขาอยู่ดีๆไอ้เหี้ยแม่งเสือกหาตีนมาทำเพลงมึงวอนมากมึง
สัตว์ กาก
diss ก่อนเอ้าไอ้เหี้ยแม่งตายเองบรรเลงเพลงสดิบดีแต่เสือกโง่กูสงสารกูแรปกับมึงแม่งเสียเวลาแม่งเหมือนเอาหมามาทรมานนะคำมึงมันกลางเท่านั้นถ้าอยากจะวัดกับมาเด็กถ้าเปรียบกูเป็นอาวุธกูคงเป็นปืนบาเรตไอ้พวกเด็กเฮอร์มอยเย่พวกมึงกำลังจะเข็ดกลับไปเรียนหนังสือแล้วค่อยมาแรปไอ้เย็ดเป็ดเนาะ กระจอกชิบหายเลยเฮีย สองลุมหนึ่งมึงได้แค่นี้ไอ้ควยเฮียถ้าได้แค่นี้จะเอาอีกกูต่อให้หมื่นคนเลยก็ได้นะไอ้สัตว์ พวกควายกลับไปฝึกมาใหม่ไปเฮียกระจอกชิบหาย